นะครับโดนหลุมกระทืบครับช่วยด้วยครับ
ชุดมันก็ยังไม่แก้เนอะไอสัตว์เอ้ย
ระเบิด
ว่า
แก้ชุดเถอะไอ้เหี้ย
ให้เหวี่ยงเสียงโชค ไอ้ที่นี่ชิปอีนะ
เดี๋ยวไฟก็ดับไฟก็ตก น้อย
พี่เพื่อนป้าผมชอบอ่ะ ออกมาไหม
ไม่ตัวใส่มันมาบัฟทำไมอ่ะ
ใส่บัฟได้ด้วยเหรอ
ไม้ก็มีอยู่แค่อะไร
นี้ เขาไม่ได้บัฟครับเขาไม่ได้บัฟ
น้ำมันนี่ก็หมดเร็วเร็วไอ้หวยเขา
ประเทศนี้เปลี่ยนรถอย่างบ่อย
เช่นนี้
มารถผมมาละ
เจเอ็นมาละเจ ดูจัด ที่ปีวะ ตาย
มาแล้วไอ้เหี้ยเริ่มสนุกแล้ว เอาเหรอ
มันสันดานไหนอ่ะชอบเอามือหยิบทุกอย่างอ่ะเข้าใจป่ะ
แล้ว ว่า มึงจะดู TikTok
ไม่ได้ดู TikTok
สูตลอดเลยนะไอ้สัตว์
ในอันกาฬสินธุ์
อ้าว
ไอ้ตัวปลอม
อ้าวคุณทำได้นะ
ไอ้ตัวปลอมไอ้เหี้ย
กูจะถึงที่น้ำมันแล้ว
ตาเลือด ใครตีวะ หมดแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
แต่งเต็มรถประมาณพกไปประมาณ400,000นะวันนี้
ฮะ
แต่งเต็มอ่ะรถอ่ะ
รถอะนะ32อะนะ
ใช่
ขี้อ่ะ
พกไป400,000นะแต่งรถเต็มอ่ะ
สัตว์เอ้ยกูขับแบบพังๆเงี้ยไอ้เหี้ย
โทษทีเพื่อน
เปลืองกล่องซ่อมไงจำใจต้องแต่ง เมื่อคืนมีคนหลับไงเนี่ยขาหลังกูฟาร์มแต่งรถอย่างเดียวเลย
ง่วงเนาะ ปรับเวลานอนละกลัว
อ้าวป้า
ไอพี่เฮีย
ไหวใช่ไหมทนไหวใช่ไหมเออไหวไปฟาร์มเถอะ
ปรับเวลานอนนี่คือนอนกี่โมง
เมื่อคืนนอนเร็ว2 ทุ่มหลับ สองทุ่ม 18หลับ
ไม่ปรับเวลานอนก็มาตรฐาน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ไอ้เฮียไอ้เฮียแล้วปิดผมไม่ไปหรอกพี่ผมก็อยู่กับพี่นี่แหละปุ๊บสักพักไม่หายเลย
ไอ้เหี้ย NAGOMI กูยังไม่ได้เข้าไปสร้างตัวเลยนะด่ากูไปไหนไอ้เหี้ย
น้องชายเขายังบอกไว้ก่อนเลยนะเราอะ
ใช่ไหม
แค่คนรู้จักอะคนรู้จักไม่ได้แล้วดิตอนนี้ป้าเขาได้ยังอยู่กับเราแล้วดิ
สองปืนนะปืน มีปืนบ้างไหมฮะ
สนุกละวันดาวเริ่มมาละ
เมื่อคืนไปคุยกับสีส้มนายกลงเลยตัวนี้
เออ
กลัวเรามีเรื่อง
สีส้มหรือสีเทาสีส้มเออสีส้ม
ด่าลูกมินนี่
ด่าลูกด่าหลานผมนี่
มันรู้จักกันก็เลยไปคุย มีการเรียกบูลเลตไปไกลๆนะไปขอโทษไกลๆ
ก็อย่างว่าแหละน้องมันก็คงอายแหละเข้าใจแหละแต่ว่าเป็นผมนะ ถ้าเกิดผมนะโดยไม่ว่า IC หรือ OC
เราไปแล่ส้มต่อไหมฮะ
ขอโทษไปเถอะไปครับเอาสัก30ไหม30แล้วเราค่อยไป
โอเคโอเคได้
มาแล้ว
เป็นผมนะถ้าเกิดคำว่าขอโทษอ่ะแม่งเป็นคำพูดที่แบบไม่อายเว้ยพี่ไม่อายเว้ยหรือแม่ง
แล้วทำไมนายกลงหรือว่านายกเขา
อะไรนะ
ใส่กิ้งมาเลยอ่ะ
ไม่ ไม่คือนายกเขาลงมาดูเฉยๆเดิน
ลงมาดูว่าทำไมเราไปยืนทำอะไรคือ
มานะดำมานะดำ
บินนี่ถามว่าใครมินนี่ถามว่าใครป้ารู้จักก็บอก
ชุบแล้วชุบ
คนนี้เบอร์ก็บอกว่ารู้จักเคยเล่นกันด้วยกันที่เฟียสเป็นเพื่อนแล้วกูก็เลยบอกว่า มันเคยมาจีบลุงลูกแต่ลุงไม่เอาเนี่ยก็บอกมันมาด่าโอ้โหเหี้ยเสียงหลานกูสั่นมาเลย
หลานกูเสียงสั่นเลยเหี้ยสักพัก
จะร้องไห้เลย
ไอ้เหี้ยเข้า NAGOMI กันอยู่พักหนึ่งมั้ง
ใช่ผมเข้า
แล้วที่มันพูดมันบอกว่าอะไรนะก็ด่าไปแล้วเขาไม่ด่ากลับมันก็เลยด่าอ้าวไอ้เหี้ยเขาไม่ด่ากลับมึงต้องด่ากลับเหรอวะ
ก็รู้หลานเราอยู่แล้วอ่ะหลานเราไม่ด่าอยู่แล้วอ่ะก็จะปะ
หลานกูไม่เลื้อนอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่ถ้าเจออินเดียนี่
เหี้ยถ้าเกิดเอออย่างทินเดียว่าไปอย่างบูลเลตอย่างเงี้ยว่าไปอย่าง
สโนเบลนี่ใครวะนามสกุลชื่อคุ้น
เพื่อนแม่งโดนอยู่ที่โรงเรียนโบเบ้โบเบ้พวกอยู่ไหนไม่รู้
สโนเบลวิเตอร์เบลไงมีดราม่า
เมื่อวานวินเทนเฟลเขาก็มานะใส่ส้นสูงเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้พวกต่างดาวอะ
กูก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยไปเอานามสกุลเขาเสียหมดไอ้สัตว์
นายกบอกเรียกลงที่ใส่ส้นสูงมาเล่นกับพวกกูที่โคตรเหี้ย
อุ้ย
ขอโทษครับขอโทษ
ดูหนังเรื่องนี้แล้วกูห่วงมาก วิววิววิว
จะหลับเหมือนกัน
ไม่ได้จะหลับจะร้องไห้
ฝุ่นเข้าตาเหรอ
ช่วยหน้าบ้านหน่อยนะ
เงียน
โอเค
จะร้องไห้
เดี๋ยว28นี้ก็ได้แล้วนี่เงียนอ่ะ
เว้ย
28นี้ก็ได้ร้องแล้วดิ
อิจฉาจังเลยว่า อิจฉาไม่นี่จังเลยว่า28ได้ร้องแล้วเดี๋ยวกูกด Tinder แป๊บ
โอ้โห
จะได้อวด
2 คืน 3 วัน 2 คืนนะเพื่อนแต่ว่าแบบ อึกอึกอึกเลย
ไม่ได้
กดไม่ได้เห็นเดือนไม่เห็นเดือนตะวันอ่ะกูบอกเลย
เจ็ดหนอพองหนออ่ะ
แสบอ่ะกูบอกเลย
พองหนอ
กูว่ารอบนี้ไอ้บูเลตน่าจะผอมกลับมาว่ะ
ยีนี่
เฮ้ยอยู่ได้เขาเลี้ยงดี
กูว่าน่าจะไปตีแล้วทุกวัน
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ไหวครับ
ไม่ไหว
สู้
ไม่ไหววะลุงเอาจริงนะ
ก่อนไหวไม่ก่อนไหวอะบ้านมึงมีหรือเปล่าผีน้อย
โอ้โห หวาย
ไม่มีครับ
ป้นหน่อยละกัน
บ้านบูเลตก็ไม่มีนะ บูเลตต้องมากินสาวรีนะ
กูเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านตอนกูใกล้ตายไหมเฮดเคใช่ไหมวันนี้
เออไม่ตายห่าก็ไม่กลับด้วย
ใช่ ไม่ตายยังไม่กลับเลย
เหี้ย
ไม่
เพิ่งย้ายกลับมา
มันก็ไม่มีค่ะ
ก่อนอยู่ปทุมต่อย
ปทุมแล้วไปบุรีรัมย์ก่อนบ้านแล้วก็แค่เข้าจันทร์เหรอ
จันทร์ก่อน
ไม่
อืม
ตอนแรกอยู่ปทุมจันทร์แล้วก็ย้ายมาช่วยทำสวนต่อ เพราะว่าแม่บอกว่าขอไปทำงานคืนได้ไหมแม่บอก มึงยังไม่ต้องไปทำงานมึงอยู่ช่วยกูสักปีนึงก่อน ช่วยกูทำสวนผลกูจะขยายเขาโอเค
แล้วเป็นไงบ้างอะปีนึงละเป็นไง
ก็เลี้ยงหมู2ชุดละแล้วน่าจะเพาะฟาร์มไอ้เหี้ยไอ้รอบแรกที่ทำอะไปเอาฟาร์มไปเอาลูกหมูจาก ชาวบ้านอะแล้วมัน ไม่ใช่หมูขุนแต่รอบเนี้ยพอไปเอาหมูขุนมาไม่โตไวจัดเลย
ขายที่นึงขายเยอะไหม
เลี้ยงหมูเหมือนกันเหรอเลี้ยงหมูเหมือนกันเหรอที่บ้านก็เลี้ยงหมูนะรู้ป่ะ
เลี้ยงหมูครับ
ไอ้เหี้ย เซปุ๊บกดอีโมปั๊บไอ้เหี้ย
อ๋อ
โทษครับพี่
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
นี้ใช่หมูเถื่อนไหมครับเนี่ย
ชุบแล้ว
หมูเถื่อนจากแมคโครไปจ้ะ
เพื่อน บางทีซีพีมันได้ถูกใช่ไหมก็เอาไปขายร้านแบบว่าในตลาด
ใช่ปกติต้องเข้านั่นแหละ บางทีก็มีคนมารับไม่ก็ส่งตลาด
ใช่ แต่ว่าแม่ไม่ได้เลี้ยงเยอะแม่เลี้ยงแบบนิดเดียวแบบ10 กว่าตัว
เลี้ยงนิดเดียวอ๋อประมาณ200 กว่าตัว
เลี้ยงเดียวแบบเป็นฟาร์มหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าตัวอะไรเงี้ย นิดเดียวนิดเดียวเลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงไม่เยอะครับบอกเลี้ยงไม่เยอะ100 กว่าตัวเอง
20 ตัวไม่เยอะ ไม่มันโอ้โหถ้าเลี้ยงเยอะอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยปัด กูรวยละ
ดูลุงเนี่ยเลี้ยงเป็นฟาร์มเหรอลุงมันรวยปะล่ะ
ไม่มีตังค์
ลุงมันรวยจะตายวันๆมันไม่ต้องทำงานตั้งเล่นเกมอย่างเดียว
ไม่มีตังค์เลยรวยที่ไหนจน
สับปลาตายดีนะ
เออ
จริง
วันๆมันจะกล้า วันๆมันจะกล้าไปตีเหลี่ย
มัน ต้องพูดว่ามันไม่ได้เงินตลอดเลย
มันเป็นช่วงแต่ทีได้ทีก็ได้เยอะอ่ะ
ใช่มันเป็นช่วง
ไอ้งวดที่แล้วขาดทุนเลยเพราะหมูมันลดราคามันตก
ไม่ เอาลุงได้ทีได้เยอะมึงไม่คิดถึงต้นทุนเลยเหรอไอ้สัตว์
ก็ใช่ไง
มันก็ต้องต้นทุนด้วยต้นทุนรวมแต่อย่างอะทำงานแล้วไม่ได้กำไรใครอยากทำ
ว่าอยากได้มาล้านหนึ่งเงี้ยลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
มันก็มี
มันก็ต้องมีบ้างกลไกทางการตลาดมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งขาดทุนมีทั้งกำไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่อง
อย่างผมทำตอนแรกพ่อเขาทำอันนี้ใช่ไหมไร่สับปะรด10 ไร่เขาได้กำไรอยู่ประมาณ 5-6 แสน แล้วทะลึ่งไงลูกชวนผมทำเจ๊งคืออะไรรู้ไหมคือเหลือลูกละบาท
ตอนสับปะรดลงราคาพอดีถูกไหม
คนมันทำเยอะ คนมันทำเยอะไง
ก็คือแบบเสียตังค์ไปประมาณแสนก็เลย โอเค มาเยียบ
ก็เหมือนบุลเลตที่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ
ไอ้นั่นมันไม่จริงจัง
ก็มีความเสี่ยงหมดแหละ
มันไม่จริงจังถ้าเกิดมันจริงจังมันไปไกล
เราอ่านเกมไม่ออกไงว่าปีนี้
ไอ้ปีนี้มัน
ทางตลาดมันต้องการเยอะไหมหรือว่าไม่ต้องการอะไร
แล้วเราต้องดูด้วยว่าพอมันต้องการเยอะแล้วคนไม่ทำเยอะไหมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เหมือนกับตอนเนี้ยกล้วยอ่ะ
ยางพารา
ทุกวันนี้ได้กินเพราะนี่นะสวนมะนาวนะ
มะนาวมันใช้ประจำวันราคาไม่ตกหรอก มะนาวพริกอะไรแม่
มันเป็นสิ้นเปลืองอยู่แล้วไง
คือมันเป็นของหลักของบ้านเราอยู่แล้ว
สวนครัวไงนี่ก็ทำสวนผักสวนครัวด้วยก็สบายไง กะเพราอย่างเงี้ยพริกอย่างเงี้ยมะนาวเงี้ยเต็มเงี้ย วันนั้นยังไปหั่นมะนาวแบบกินทั้ง 2-3 วันติดเลย
ที่ลุงหายไปนะ
หั่นเป็นแว่นที่บอกว่าไปทำเอามะนาว
นั่งกินเล่นอ่ะ
มีทั้งมะนาวลูกเล็กลูกใหญ่อ่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วก็
เฮ้ยเหี้ยขนลุกเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากเมื่อไหร่กูก็ใส่เมื่อนั้นน่ะ
หรอ
ทำไมเหลืออะไร
เปรี้ยวปากเมื่อไหร่กูใส่เมื่อไหร่แปลก
แต่บ้านเราไม่มีใครตีเลย
มันกันแล้วมันก็ไม่ได้อะไรหรือเข้าใจปะ
ไม่โรงเรียนอื่นไม่มีใครไปตี
อย่างที่บอกเมื่อวานไงจะกันทำไมออกมาเลยออกไม่ได้ออกไม่ได้
อยู่น้ำตาลเทาชมพูสีอะไรวะเนี่ย ตรงคาสิโนอ่ะ
ส้มสีส้ม
เดี๋ยวจะไปสีส้มแล้วเดี๋ยวไปสีส้มแล้ว
นั่งเรียนนั่งเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
บอกไป
สองตัวเอ้ยสองโรงเรียนหน้าโรงเรียนเราไม่ตีอะไรเหรอ ตีกันมั้งพี่ ไม่ตี
เนี่ยคนเนี้ย
มันลุมตีแต่เราครับ
ตีหัวผม2 ที 3 ที
งั้นกลับไปโรงเรียนไหมล่ะ
ไอเอสนั่นคือใครเอสเวิร์ดที่เคยดูดคลิปบุลเลตแล้วไปแจ้งปะ
คนละเอสอันนั้นเอ็ดเวิร์ดคนละเอสป่ะ
พี่ทำได้ไงอ่ะ
ครับ ไม่ได้ฆ่านะไม่ได้ฆ่านะ เก็บแร่อยู่ดิเก็บแร่อยู่ดิ
ไป30เดี๋ยวเราไปส้มกันนะไปเหลืองไปเหลืองไปส้ม
มันเป็นเพื่อนกันแล้วนะตอนนี้
ไปส้มมานะพี่ไป
ไป30
รถลบเหรอ
เพื่อนเข้ามาลูกเพื่อนเข้า
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นรถตัวเองอ่ะ
ต้มแล้วมาต้มแล้ว อุ้มเพื่อนเข้ามาก่อนอุ้มเพื่อนเข้ามาก่อน ไปนั่งอุ้มเพื่อน
เอาไม่ทันแล้วพี่ไอ้ที่วันน้าแม่งทำได้อย่างไรอย่างวะ
เนี่ย86คนไอ้เหี้ยกับ66คน แต่เราออนอ่ะ100 กว่าแต่ถ้าเกิดมึงเล่นกันอ่ะพวกกูก็ไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นกันเองมึงรวมกันไม่ได้เองแล้วมึงมางองแงกัน
ไปเร็ว
ถามว่าเราก็รวมไม่ได้ถามว่าเราก็รวมไม่ได้นะที่ไปเล่นกันมีแต่พวกเรา
ใช่
แต่มันดันเยอะไง
แต่เราดันเยอะกว่าไง
ใช่
ก็คือสล็อตเราอ่ะแม่งเล่นกันตลอดอ่ะ ไม่มีสล็อตไหนที่ไม่เล่น
มีใครกลับไปบ้านไหมฮะมีใครกลับไปบ้านเราไหม
แล้วบ้านเรามันบ้าจี้ด้วย
กลับไปผมฝากคาระเบิดแล้ว2 ลูก
บอกปะเข้าไป ชวนไปไหนไปหมดอะไรประมาณนั้น
ไอ้ส้มมีราคาหัวนะ พวกเรายี่หว่า
แม่งดีอย่างงี้แม่งมีพลังพิเศษ
ใช่
เดียรู้ป่ะว่าไอตอนไอพวกไอเอ็ดเวิร์ดอะไอที่มันเราไปแทงมันตอนที่จกสายไฟอะที่มันเอาโรงเรียนสีอื่นมาจกอะ ไปด้วย เมื่อคืนล่าค่าหัวแม่งเอารถมา trade เฮียไอพวกนี้ก็น่าโดนบีบออกนะ
จริง ไอเฮียแม่ง
เมื่อคืนอะมัน เป็นสีเดียวกันกับเราเว้ยตอนแรกอะกับเพื่อนมันสองคนใช่ปะ พอสักพักมันเอาเพื่อนมันที่อยู่สีส้มมา trade รถไปไก่แรปแม่งหัวเสียยุบหาย
อ๋อไอ้แรปมันเล่าให้ฟังว่าไอ้แรปมันโดน
ไปมา คืนไปไก่แรปอะแม่งเอารถ trade ไป trade มาเอารถอีกคันนึงไปซ่อมแล้วก็เอามารับสลับไปสลับมา แล้วกูกับแรปสองคนไม่มีปืนเนี่ยเข้าใจใช่ไหม
ใช่เธอตามแรกเธอไม่แขกไว้ก็ถ้ามันสีส้มมันช่วยกัน
แต่ตอนล่าค่าหัวมันไม่ได้ใส่ชุดไงแต่เรารู้ไงว่าคนที่มา trade คือมันอยู่สีส้มไงเพื่อนมันไง
ระเบิดบ้านส้ม
แล้วก็มีเพื่อนมันอยู่สีชมพูที่มันพาเพื่อนมันไปจกสายไฟจำได้ปะที่ผู้หญิงที่อยู่สีชมพู แล้วมันอยู่สีเดียวกับเราอ่ะ
นี่ส่งเข้า
แล้วมาแทงเราอ่ะ
ระเบิดประตูบ้าน
นี่เวิร์ดก็น่าโดนบีบอ่ะ
ปล่อยไปก่อน ไม่ว่ากัน
ไงผมปลุกเสกให้ยอดไหม
วันเต็มแล้ว
ปลุกเสกวัดหลวงปู่ฟิวนะ
กลัวมันจะไม่ออกเลยพอเห็นรู้ว่าเรามาอยู่กันเยอะเราเล่นกันอ่ะมันก็อยู่กันเฉยๆ
ถ้าสมมติ ประตูระเบิดแล้วอ่ะเราสามารถเข้าไปแทงคนข้างในได้ไหม
บอกพวกแม่งมาดูดของโรงเรียนเราแล้วเพื่อนมันต่างโรงเรียน
คิวเพื่อนทิ้งมันยืนหดร้ายแท้
ให้ฆ่าเพื่อนทิ้งให้หมดเลยใช่ป่ะ
จริงเลยถ้าประตูแตกอ่ะ
ต้องเอาตัวไก่
เขาเปิดอยู่บนทำไงอ่ะ
เอาตัวไก่เข้ามาเอาของแล้วก็ส่ง
ปาดไปเลยค่ะคนเหม่อ
ไปโพก่อนได้ไหมเดี๋ยว
อัดทิ้งแล้วเราค่อยรีทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อาจจะแทงได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาใส่ชุดนอกคือห้ามแทง
ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
หรือว่าแทงได้
กำแทงได้หมดเลย ชุดนอกห้ามแทงครับชุดนอกห้ามแทง
ฟังแล้วมันปั๊มเกาะไม่ได้นะในโรงเรียน
เมียผมปากไม่หวานแต่ด่าเก่งมินนี่มึงไม่แท็กกูด้วยนะไอ้สัตว์
ตู้ไฟตัวนี้
ไปด่าก่อนแล้วไอ้
นี่ใครเอาหน้าตีบอก
เข้ามาโรงเรียนหน่อยได้ไหมหน่อย
อย่ามี่ไงพวกเราที่เพิ่งย้ายมา
คัตตีอะไรนะคัตตีบอกห้ากันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาตีติดกันดีง่ายจังวะไอ้เหี้ยเราแม่งตีไม่เห็นติดเลยสัตว์
บวก4 27 ทีไม่ติด ครับ
ไอ้ยังไม่เพิ่งมาไอ้เหี้ยเต็มได้5แล้วอ่ะ
เพิ่งย้ายมาวันนี้ด้วยประเด็นอ่ะ
กูไม่ทนละกูต้องเอาปูนรับปูน
ไม่ต้องรับเดี๋ยวอย่างนี้ไปจกแต่ปูนอย่างเดียวเลยตอนนี้เราฟัง
ไอ้ปูนอ่ะมันไม่มีปัญหาเว้ยปัญหามันอยู่เรื่องตังค์เว้ย
ยังไงก็เนี่ยตอนนี้ก็ฟาร์มตังกับเหมืองไง
ตอนนี้แร่โรงเรียนเหลืออยู่แล้วถูกปะ
โรงเรียนอ่ะโอเคแล้วตอนนี้ก็พอตอนเย็นก็ไปถมปูนอย่างเดียวไง
เดี๋ยวฟาร์มให้ถึง6 โมง
บูทไม่
ใช่พอมารีประเทศเราก็ไปเอาปูนเลยไง
เราทิ้งตัวที่ตึกปูน
แบบว่าเรารอแบบประเทศเปิดแล้วเราก็ใส่ตึกปูนเลยไง
รอตึกปูนอ่ะคือ
ให้ปูนมันรี
ไม่รู้รอปล้นอย่างเดียวไปตีกันนะเดี๋ยวรอปล้นเดี๋ยวมาแบ่งกัน
ก่อนประเทศจะรีเดี๋ยวก็จะไปส่งซินเดียทิ้งไว้ตึกปูนใหญ่ชั้น3แล้ว
เบิร์น
ก็จะไปตมกลาดกลางพอเข้ามาปั๊บก็ขับรถไปรับซินเดียลุงก็จะจกข้างล่างเดียก็จกข้างบนไล่ลงมา วันนี้ก็ไปตมตึกหลงไหลเล็กก็ได้นะ
ตมหรือเป็นตมหลงไหล
ใช่แล้วก็พอจกเสร็จแล้วก็กลับกลาดกลางพร้อมกันคอยเบิกรถใหม่
แล้วไปจะตีอะไรมินเนี่ย
แล้วคอยไปตึกปูนใหญ่
บวก5น้ำ
มีค่าหัว
อยู่ไหนเนี่ย
มินี่ฟาร์มอยู่อ่ะตอนนี้ได้700,000แล้วจะฟาร์มสักล้าน
โดน damage ไปเยอะโดน
โอเคไหม
ได้ลุงได้
เดี๋ยววันนี้ก็ไปตมตึกลงไหลเล็กเดี๋ยวให้ซินเดียไปตมตึกลงไหลใหญ่ชั้น3เลย
ใช่มันจะได้แบบไอ้นี่กันไงพาปุ๊บเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยใช่ปะล่ะ
เข้ามาลุงก็เบิกรถกระดาษกลางไปจกชั้น2ตึกลงไหลใหญ่ซินเดียก็จกอยู่ข้างบนตรงนี้ก็จกชั้นเล็กแล้วก็ อุ้มกันไปเบิกรถกระดาษกลางเก็บตู้เซฟแล้วคอยไปถมตึกใหญ่ต่อ
ต้องเป็นเช่นนั้นแหละ
แค่นั้นเอง
ดีกว่าครับมีดีกว่า
เพราะตึกใหญ่มันมีคนไปอยู่แล้วมันได้ตีก่อนไงมันจะจบไม่สะดวก
เอาดีๆพี่จะรับเลยพี่
เราค่อยไปตึกใหญ่ เราจะทำแบบลูปโซนเหมือนตอนที่เราอยู่มหานครเลย
ถ้ากูฆ่าใครอีก
มหานครมีแค่ลุงกับลุงบิวอะสองคนอะ เข้ามาลันตึกปูนใหญ่อะสองคนอะหมดตึกอะ ใครไม่มีปูนไม่รู้แต่กูเต็มตู้ใช่ไหม
ใช่ตอนมหานคร
ช่วยมอสบาเชอร์ซื้อกูทีละ100 ลูก100 ลูก
เหี้ย แต้มขาด เหี้ย
เรียนจบแล้วกูกลับไปอยู่บ้านดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวละ ไม่มีตังค์
เนี่ยเขาบอกไหว เห็นว่าในหนังบอกไหว
ไม่ไหวบ้านไม่ที่โอซีกับบ้านกลับไปอยู่นู่นพ่อบอกว่าจบแล้วก็มาอยู่บ้าน
ไอ้ที่มันปล้นกูเนี่ย
เบ่งไอ้บอสไอ้ลม
ไอแดนมึงนำไปเพื่ออะไรอะแดน
เรียนเราโดดแล้ว
ไอ้นี่
ห้องประตูน่ะ
ก็ทีเพื่อนไม้กูดีไปหน่อย
มึงนำไปเพื่อ
โอ้ลูกมาขาดจ้วเลยแต่พ่อแดงแป๊ดเลย
ผมไม่ได้ทำแล้วพี่
เฮ้ยเฮียไปฟาร์มดีกว่าพอละเกลียด
เรียบร้อยเฮียหมึกลดลบ
ไอ้หมึกอยู่ไหนหมึกฟาร์มเหรอ
ใช่
วิ่งไปอันนั้น
จะตีเลยเปล่า
พี่มีปูนเปล่าให้ซินเดียตีบวก5สักทีถ้าติดปั๊บคือจบเลยกูร้องไห้เลย
มีอยู่50 ลูกเลย
เธอเอาเงินไอซีไปซื้อปะที่พรน่ะตีสักทีเปล่า
เอาแต่ว่าเดี๋ยวเอ้ยก่อนไปที่นี่เอาไว้ที่ตัวหนู
หน้าบ้านมีเวลา5 วินะหนูเปิดหาเคีย
ไม่ได้ไม่งั้นโอ้เราต้อง
ชุบแล้วครับ
ตึก
ไปห้าคี
เนี่ยมาตีแล้วเนี่ยจะตีก็มาตีแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรอที่โรงเรียน
หาคลิปประเทศนี้มันแปลกๆนะโดนตัวเอง
ไปรอเลยไปรอเลย
ไอ้มิมี่ด้วยเดี๋ยวแบ่งกันคนละ25 ลูกอะ